สวัสดีครับ พอดีวันนี้พามา ดูการตอนกิ่ง ฝรั่ง หน่อยนะครับ ฝรั่งใส่แดงนะครับต้นนี้เป็น เฟิ่นหงมี่ครับ เวลาเลือกก็ เลือก จะให้ดีมันต้องเป็นกิ่งกระโดงครับกิ่งกระโดง เวลาตัดไปชำมันจะได้สวย ตำแหน่งที่เราจะกว้านก็ นะครับ สีเขียวระหว่างสีเขียวอมน้ำตาลนะครับ ประมาณตรงนี้ เหนือไปหน่อยก็ได้ครับแล้วแต่ มันจะออกรากไวครับ แต่ถ้า น้ำตาลมากก็ตอนได้ครับแต่ว่า อาจจะออกรากช้าสักหน่อยนะครับ อุปกรณ์ครับนี่ครับ ครีมตอนกิ่ง ใช้ครีมนะครับครีมตอนกิ่งหรือว่า ใช้มีดก็ได้ครับ แต่ครีมมันก็ ไวหน่อย ตรงที่มันเป็นสีเขียวอมน้ำตาลนะครับเปลือกมันจะ หลุดง่ายด้วยครับ แล้วก็ ขูด เยื่อเจริญ นิดหน่อยครับ บางท่านก็อาจจะ กรีด เพื่อให้ราก ช่วยให้รากมันออก สัก2 รอยก็ได้ครับกรีด ส่วนใหญ่ผมจะทิ้งไว้ประมาณสักวันหนึ่งครับให้เยื่อตรงนี้มันแห้ง แล้วก็จะมา เริ่มใส่ น้ำยาเร่งรากนะครับ ถ่ายต่อ ครับ หลังจากกว้านกิ่งแล้วทิ้งไว้นะครับประมาณ1 วัน แต่ทีนี้ผมจะสาธิตให้ดูก่อนเฉยๆก็เลย ทาน้ำยาเร่งรากให้ดูก่อนครับ ผมใช้ยี่ห้อ B-Root B1 นะครับ แต่ที่มันเป็นสีส้มเพราะว่าใส่สีผสมอาหารนะครับเวลาทาแล้วมันจะได้ มีจุดสังเกตนะครับว่ากิ่งไหนเราทาแล้ว นะครับทาบริเวณนี้ บริเวณเหนือ รอยกว้านนี่ครับ รากมันจะออกบริเวณนี้ส่วนนี้มันจะไม่มีรากออกนะครับ เนี่ย ตัวนี้ รากมันจะออกบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ จะไม่ออกราก ทีนี้ก็จะดามกิ่งนะครับ ก็มี ไม้นะครับ ไม้ไผ่ เหมือนเป็นไม้ปิ้งไก่ กับเชือกฟางนะครับ ตำแหน่งที่เอาเชือกฟางไว้ก็หาเอี้ยมก็ได้ครับ เอี้ยมหรือว่ากระเป๋าอะไรมาเหน็บไว้เวลาหยิบมันจะได้สะดวกใกล้มือครับ ครับทาบเข้าไปตรงนี้ครับ ทาบกับกิ่งตอนเมื่อสักครู่ แล้วก็ มัด มันอาจจะเสียเวลาหน่อยครับ แต่ว่ามันช่วยเรื่องกิ่งหักได้ครับ ถ้ามีลมพายุ หรือไม่ก็ โยงกิ่งก็ได้นะครับ โยงกิ่งก็ ดีครับ ดีมากเลย ถ้ามีนั่งร้านสำหรับ ผูก ด้วยเชือกนะครับ นี่หลังจากน้ำยาเร่งรากนี้แห้งแล้ว ก็จะ เป็นขั้นตอนของการห่อตุ้มนะครับ